นี่ฮะผู้ชายน่ะมาแล้วดิผู้ชายคนนี้
อุ๊ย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 
น่าจะอายุเยอะแล้วคุณผู้ชมครับอายุน่าจะห้าสิบปีแล้วเข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมเห็นที่มือไหมมีปืนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีปืนเนี่ยแล้วก็ชี้ไปที่พนักงานพนักงานก็กลัวคุณผู้ชม
อืมอืม
ก็วิ่งไปหลบแล้วพอพนักงานวิ่งไปหลบผู้ชายคนนี้เข้าไปกวาดทองเลย
แล้วเหมือนว่ากลัวประตูจะล็อกอัตโนมัติอะเหมือนทำการบ้านมานะ
ใช่
เอาของไปวางกันประตูปิดด้วย
ใช่เหมือนจริงๆวางแผนไว้แล้วนะเขาคิดแบบนี้ผู้ชายคนนี้นะสวมเสื้อสีน้ำเงินกางเกงขายาวสีขาวใส่หมวกแก๊ปและสวมหน้ากากปิดบังอำพรางใบหน้าเดินเข้าไปที่ร้านทองนะครับคุณผู้ชมในตัวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วจากนั้นเนี่ยตามที่ผมเล่าเลยกำลังกวาดทองอย่างสบายใจนี่พนักงานยกมือไหว้เลยยกมือไหว้อย่าทำนะอย่าทำแต่สุดท้ายกวาดทองไปได้หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทรวมมูลค่าหกล้านเก้าแสนบาทคุณผู้ชมครับและดูสภาพคือคุณผู้ชม
อืม
เขาใจเย็นมากนะเหมือนที่คุณแจ็คบอกมีการนำเก้าอี้มาขวางประตูร้านไม่ให้มันปิดคล้ายกับว่ามีการวางแผนทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจสภ.หาดใหญ่นำกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบ ปรากฏว่าเจอพนักงานของห้างทองที่ตื่นตระหนกอยู่นะ แล้วก็ที่ตู้โชว์ทองรูปพรรณถาดใส่ทองกระจัดกระจายอยู่